สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องเอ่อโรคของแพนิคนะครับ บางคนเนี่ยไม่เข้าใจว่าแพนิคมันคืออะไร เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับผมนะครับ จากประสบการณ์ของผมมาเนี่ยประมาณ ห้า ปีนะครับ ที่ผมเป็นแพนิคนะครับ เอ่อจริงๆแล้วแพนิคมันไม่ใช่โรคที่อันอันตรายถึงชีวิตนะครับ มันเป็นโรคที่ใช้ชีวิตประจำวันยากนะครับ เอ่อ มันก็เกิดจาก สารเคมีในสมองนะครับ ทำงานผิดปกตินะครับ มันเกิดจากอะไรหนึ่งเลยนะครับ ความเครียดสะสมนะครับ ที่เราไม่รู้ตัวนะครับสองนะครับ คนที่เป็นโรคกระเพาะกรดไหลย้อนก็มีโอกาสเป็นแพนิคได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อย่างผมนี่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของกรดไหลย้อนนะครับ กรดไหลย้อนแพนิคนะครับ แพนิคก็คือ เป็นโรคที่คุมอาการตัวเองไม่ได้นะครับ มันจะมีอาการนะครับ มีอาการใครเป็นเหมือนผมบ้างนะครับ มีอาการ ตัวสั่น เหงื่อออกมือนะครับ ตาฟาง ปากแห้ง นะครับ ใจสั่นแรงมากเหมือนคนกำลังจะตาย และเหมือนอาการเหมือนเป็นลมนะครับ วูบนะครับ อาการพวกนี้มันจะมาพร้อมกันเลยนะครับ แล้ว เอ่อไม่สามารถจะอยู่คนเดียวได้ จะต้องมีเพื่อนอยู่ด้วยนะครับ หรืออยู่ที่แคบก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่ที่จะเกิดอาการก็จะเป็นช่วงกลางคืนด้วยนะครับ จะไม่ชอบ เวลากลางคืนนะครับ เพราะว่าเราจะนอนไม่ค่อยได้เหมือนคนอื่นเขานะครับ เพราะว่านอนไปแล้วจะเกิดอาการเหมือนจมน้ำบ้าง บางทีต้องลุกขึ้นมาแรงๆ ลุกขึ้นมาเร็วๆเพื่อหายใจ บางทีต้องล้วงคอนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวเองหายใจออก แต่ปรากฏว่าไปโรงพยาบาล ก็ไม่ไม่เจออะไร ตรวจก็ไม่เจอนะครับ บางบางคนนะครับ วันนึงไปโรงพยาบาลสามรอบนะครับ บางคน ไปโรงพยาบาลวันเว้นวันนะครับ อาการแบบเนี้ย เราก็อายหมอใช่ไหมครับ เราก็ต้องอายหมอ เพราะว่าไปตรวจแล้วมันก็ไม่เจออะไร แต่คนที่จะเป็นโรคแพนิคเนี่ยนะครับ ต้องไปตรวจตัวเองก่อนนะครับ ว่ามันเป็นโรคหัวใจหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอาการมันจะเหมือนโรคโรคหัวใจนะครับ มันจะมือไม้สั่นอ่อน มันจะตกใจขึ้นมาเอง มันจะเป็น เองโดยธรรมชาตินะครับ บางทีขับรถไปรถติด รถติดคิดละ ว่าถ้าเกิดเราเป็น แพนิคขึ้นมาตอนนี้จะเป็นยังไง หมอจะมาช่วยทันไหม เป็นเลยนะครับ บางบางคนเป็นบนทางด่วน บางคนเป็น เอ่อ เอ่อรถที่ติดฟิล์ม ก็มีติดฟิล์มมืดอะไรเงี้ยก็มีนะครับ โรคพวกนี้นะครับมันเป็นแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรา ค่อนข้างที่จะอายคนอื่นเขานะครับบางทีเหมือนขากรรไกรเราจะค้างบางทีเหมือนเส้นเลือดสมองจะตีบหรือเปล่าคิดมากนะครับ มันเกิดมาจากความคิดมากนะครับ เอ่ออย่างเช่นกรดไหลย้อนที่มาจากแพนิคเนี่ย อาการมันก็จะคือคนที่เป็นกรดไหลย้อนมันจะมีลมในในท้องเราเยอะมันจะดันมันจะดันกล้ามเนื้อมันจะดันกล้ามเนื้อร้าวมาถึงหัวใจ คิดไปแล้วว่าเราเป็นหัวใจหรือเปล่าเพราะว่ามันจุกเสียด ใจหัวใจเราเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ มันก็คือมันจะมีอาการมากกว่าคนปกติอ่ะ สิบเท่านะครับบางคนปวดหัว แต่เราปวดเหมือนจะตายเลยนะครับนั่นคือแพนิคนะครับ เอ่อ น้ำหนักนะครับบางคนก็ผอมนะครับบางคนก็อ้วนนะครับบางคนก็ทรงตัว เป็นที่ฮอร์โมนคนด้วยนะครับตรงนี้ ไม่เกี่ยวกับเรื่องเรื่องของน้ำหนักเอามาชี้วัดแน่นอนนะครับ ใครที่มีอาการนะครับวูบวาบร้อนๆใจสั่น หายใจไม่ออกทั้งๆที่หายใจออกนะครับแต่เหมือนว่าเรากำลังจมน้ำอย่างเงี้ยครับ นี่คืออาการแพนิคนะครับมันเกิดขึ้นมาเองนะครับแพนิคก็คือมันจะเป็นโรคเกี่ยวกับระบบประสาท อันดับ สามนะครับ อันดับหนึ่งก็คือ ไบโพล่านะครับอันดับสองก็คือโรคซึมเศร้านะครับอันดับที่สามก็คือแพนิคนะครับมันมีความต่างกันตรงที่ว่าแพนิคจะเป็นโรคที่เรากังวลและกลัวตายนะครับ เวลาเป็นทีไรนี่จะสั่งเสียทุกอย่างไว้หมดนะครับแล้วก็ พยายามดิ้นรนเพื่อที่จะให้ตัวเองรอดนะครับทั้งๆที่มันไม่เป็นอะไรนะครับหมอตรวจทุกอย่างตรวจย้ายมา สี่ห้า โรงพยาบาลก็ไม่มีอะไรนะครับ อ่าส่วนโรคซึมเศร้าก็เป็นโรคที่ ไม่กลัวตายนะครับอยากตายนะครับต่างกันนะครับแพนิคคือโรคที่กลัวกลัวตายกลัวไปหมดเป็นห่วงนะครับ กลัวที่จะเสียชีวิตนะครับกลัวที่จะเสียชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องแพนิคหรือยังไม่รู้นะครับก็ลองดูอาการตัวเองดูนะครับว่าไม่ต้องกังวลอะไรนะครับก็ไปหาหมอแล้วหมอก็จะให้ยามานะครับให้ยามาเราก็กินยาควบคุมนะครับแล้ววิธีหายเนี่ยก็คงจะต้องนั่งสมาธิอะไรอย่างนี้ดูนะครับ ใครที่ประสบปัญหาแบบนี้อยู่นะครับ ก็ขอให้ ศึกษาตัวเองดูว่าเราไม่ใช่เป็นโรคหัวใจแน่นอนแล้วก็คือฟันธงว่าเป็นแพนิคนะครับวันนี้สวัสดีครับ